เข้าสู่ห้องเรียน Pojacademy วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง คอร์สเรียนเกี่ยวกับการเลือกมีลูก ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ลูกคือเจ้ากรรมนายเวร ลูกคือ ผู้มาเสริมให้เราร่ำรวยร่มเย็นสถาพรได้ และเราจะมีหลักอย่างไง ถ้าเลือกลูกไม่ถูกเนี่ยโอกาสชีวิตคุณพังสูง เลือกถูกทำให้ชีวิตคุณร่ำรวยร่มเย็นได้ วันนี้เรามีหลักของการเลือกมีลูกมีอยู่ เขาเรียกว่าวันนี้จะพูดถึงโมดูลหนึ่ง โมดูลหนึ่ง เริ่มต้นหลักการมีลูกนะเราจะเลือกหลักการอะไร อันดับที่หนึ่งเขาเรียกว่าให้ไปค้นหา ให้เลือกเขาเรียกว่าเลือกโมเดลก่อนโมเดลของใคร ค้นหาโมเดลของพ่อแม่ พ่อโมเดลอะไรแม่โมเดลอะไรนี่คือสำคัญมาก เรารู้โมเดล ถ้าเราไม่รู้โมเดลโอกาสสูงเพราะนั้นอันดับหนึ่งต้องเลือกโมเดลของพ่อแม่ก่อนว่าเรารู้โมเดลก่อน อันดับที่สองเรารู้โมเดลของ ความรู้ของพ่อแม่นี่สำคัญเป็นขั้นที่สองรู้โมเดลแม่เรียนจบอะไรพ่อเรียนจบอะไรนี่สำคัญมากมันจะเป็นมาตรฐานในการที่จะ สร้างครอบครัวและก็ หลักการที่3ก็คือให้เลือก ครอบครัว สร้างครอบครัวด้วยโมเดลอะไร ครอบครัวเนี่ยใช้ดำเนินชีวิตด้วยโมเดลอะไรบางคนใช้โมเดลรับราชการบางคนใช้โมเดลธุรกิจบางคนใช้โมเดลลูกจ้างบางคนใช้กรรมกรบางคนใช้เพื่อธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเราต้องรู้จุดนี้ และข้อที่4คุณต้องรู้ว่า คุณสร้างธุรกิจด้วยกฎโมเดลอะไรนี่คือหลักสำคัญมาก มี7โมเดล อย่างเช่นธุรกิจ ราชการธุรกิจเพื่อกงสีธุรกิจเพื่อ อะไรต่างๆอย่างเช่นพวกการสื่อสารกฎหมายหรือธุรกิจอสังหาธุรกิจก่อสร้างรับเหมาและแต่ ตรงนี้เรียกว่าโมเดลธุรกิจครอบครัว อันดับที่5เราต้องรู้ว่ามิติเวลานี้สำคัญมิติเวลาจะบอกว่าเป็นลูกกรรมหรือลูกเวรลูกกรรมหรือลูกเวร นี่คือสำคัญมาก พอรู้มิติเวลาพ่อหรือมิติเวลาของแม่หรือมิติเวลาธุรกิจของคุณ อันดับที่ก็คือเราต้องเลือก ลูกเราจะเกิด เพื่อ เป็นทายาท ด้านไหน 1. ทายาทสัมพันธ์กับพ่อแม่ 2. สัมพันธ์กับตระกูลสี 3. ทายาทสัมพันธ์เกี่ยวกับธุรกิจอาชีพการงาน 4. ทายาทสัมพันธ์เรื่องมิติเวลา 5. ทายาทของเพื่อจะสร้างให้เขาจะเป็นอะไรแล้วเราต้องวางแผนตามนั้นนี้หลักของการมีลูก เราจะหามันได้อย่างไร ก็คือไปค้นหาที่เว็บไซต์ 2 เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์แรกเรียกว่าเว็บไซต์ Pojacademy.com และให้ไปเลือกว่าเลือกมีลูก หมวดเลือกมีลูก อันดับที่ 2 ให้ไปเลือกเว็บไซต์ Children 108 Children 108 ว่าการวางแผนมีลูกอะไรฉะนั้นโดยไปกรอกข้อมูลของพ่อแม่ 1 กรอกข้อมูลพ่อแม่พ่อแม่คือคนโมเดลอะไร 2 เรากรอกเรากำหนดวันอย่างเช่นเรารู้ว่าปีนี้โมเดลอะไร แล้วเราใส่เข้าไปวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด แล้วมันจะบอกว่าโมเดลลูกนี้คือโมเดลเนี้ยแล้วเราเลือก ตามโมเดลและไปอันดับที่ 3 ก็คือกำหนด ตั้งท้องสามแรกก็คือตั้งท้อง หรือเราจะพูดต่อไปหลักของการกำหนดตั้งท้องพูดถึงโมดูล2นี่คือหลักของการเลือกกฎเกณฑ์ก่อนกฎเกณฑ์ สวัสดีครับ